นี่นะคะ มาช่วยกันทำอะไรเนาะ
เนี่ยหนาก็ยังหั่งไก่ห่างนี่
โอ้
มันนี่สีกกอง หลอดสปอตไลท์เจ้าเอา
ว่า
ไปใต้ใส่มือนั่นน่ะ
ฮะ
หน้าองค์ปู่เห็นปะ
เออกันหน้าของผู้แหล้ว
ไปเอามาเก็บไว้แล้ว
เอา ยังนี่ โอ้
เอาไว้หันเถอะวะ
เอาที่ ยายธีรวันมาตัดไอ้ต้นไส้ยอดไส้หัวขาดหมดเลย
ผมว่าเอ้าคือ
ผมบอกแล้วอย่างวะ
ได้ตัดเร็วแท้คืออยู่
มันนี่
เดี๋ยวไปหาคนแล้วผมบอกอยู่
คอยอยากให้มันขึ้นสูงแล้วมาตัดยอดซะ สั่นเลยแล้ววะเนี่ย ตรงนี้เราตัดหมดเลย คอยต้องการให้มันขึ้นมันบังของน้ำ
ไปมันกำลังหล่น
ยอดมันกำลังพังนี่นะนี่
เข้าใจคนละความหมายแล้ว
ยอดมันกำลังขึ้นประจำนี่
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเลย
พูดแล้วตัดเอาเบิดเลยยอดมัน ยายอันนี้ โอ้จับมันทางบังอยู่บาทซะบ่ฮะ
คุณไปไหน
เดี๋ยวเราเลี้ยงนี่แหละครับนี่ เลี้ยงมาที่พื้นที่เลี้ยงเท่านี้ละ ที่หนึ่งเราจะเปิดกิจการให้ป้าแถวบ้านเลย
อืม
ว่าง นั่นแหละแม่
โอ้
เอาใส่ค้อนน่ะก็ไว้ได้เบ๊ะพาดใส่ค้อนมันน่ะนั่นแล้ว มันจำโอ้ยมันทับไปเลยให้ดี สแลนเอาไว้ข้างๆก่อน
บ่เบิดมันก็มาเอาอีก
ใช่ว่ามันถูกกันก็ได้
ลงยังไงนะ
ใส่แล้วกินเต็ม ตักเยอะเลย สองคน
ใบไม้เราก็เก็บก่อน เดี๋ยว ไปเล่นไปเล่นไปเล่นที่อื่นไปสกปรกจะมาชอบจะมากิน มาเล่นใบไม้ตรงนี้ใบไม้ที่อื่น เดี๋ยวนี่จะมาเที่ยวไปไปเล่นที่อื่นไปลูกไปไปเล่นที่อื่น ไปเล่นที่อื่นมาเล่นกับแม่ไป ไปกินหญ้าหน่อยเร็ว เดี๋ยวไปหากินหญ้าไปลูกไป เดี๋ยวไปกินหญ้านะลูกนะ ไม่แล้ว
ไงโพดบ่
หมดมากกว่านี้
ม้วนมาก
หมดมาก
หมดค่ะ
ไทยบ้านนอกมา
โอ้ยอย่าบอกใครอ่ะทุกคนนั่งดูเดี๋ยวจะเอาลงเอง
คนนั่งดูเลย
เออ
คนนั่งดูก็นั่งดู
เอาตำแหน่งทับมันโอ้ยเฮ็ดแบบนั้นเลยเออ ฮะ
เอางานเอาสิแล้ว
งัดกระบอก เออจัดการงัดตัวนี้ถูกต้องแล้ว ถ้าบ่งัดไอ้หักตัวนี้ มันหักกันเทื่อนึงแล้ว
อ๋อ
เอากาวห่อนแปะไว้ มิซูบ่คือโตโยต้านะ
แข็ง
แต่มันบ่เพิ่มันแข็ง มันเป็นล็อกแข็งหมดมันบ่นิ่งมันแกรกคือทาง วีโก้ วีโก้มันเบามิซู
เน้นคือออกสองอย่างมันบ่เข้า
ไปบ้านนอกอย่าบอกใครเชียว มาเร็วๆ
ได้
หาเจ้าผู้เดียวได้เลยเห็นงานน่ะ
โอ้
ตื่นก็สวยให้ได้เอิ้นเอา
โอ
นอนี่
้
โต
ย
ต้องปรับปรุงได้เชียวเลยเอาสองตัวแม่หมอ
โอ้ย เออเอามาเออเอามา
มือมีสองข้างนะ โตต้องพัฒนาตัวเองได้หมอจะตื่นสวยได้
โอ้ยตื่นตั้งแต่เด็กโอ้ยก็ลงคลิปลงครับน้ำมูเหรอเนาะ
ฮัดขี้ข้านเด้อฮัดขี้ข้านเด้อ ตื่น
โอ้
ขอแนมเบิ่งอยู่ยามไหนมันสิตื่นบักอันนี้เขาว่า
ย
บ้านเมืองเขาไปหาเงินหาคำได้ ผู้ละ10 ล้าน20 ล้านนะเพิ่นมาทันได้ออกจากบ่อนนอนอยู่ ป้าบุญทินก็ไล่สด2 ไร่ 3 ไร่เลยเพิ่นยังบ่ทันตื่นอยู่
ยังไรเดียว
เขาหาเงินหาคำแล้วเพิ่นบ่ทันฟื้นจาก ที่บรรทมอยู่
เข้ามาแล้วเด้
เปิดบาด
โตเอานั่นเลยเอาพับไอ้ พรมไว้นะ เวลาฝนเวลาหมอกลงจะมาเปียกเลย
โอ้ไปได้จะเอาผ้ามาคุ้มเอาผ้านั่นมาคุ้มเอาดีกว่าลุงผ้าฟางน่ะ
เออนี่เอาคุ้มไปก่อนเพาะ
เอาแบบนั้นบอก
เอาเลี้ยงงามๆขึ้น
มันไหลเอาผ้าฟางนะคุณลุงมาคุม
ค่ะฟางมาคุม
เออผ้า มันสิไหลคุณลุงย่างไปย่างมากันมันไหลนะเชื่อผมนี่นะ
นะครับจะโต๊ะหินอ่อน ว่างมันได้ยีดอก
นี่นะคะ
ว่างเออดันไว้ จะไปว่างโต๊ะหินอ่อนเอาไว้นั่งกันนะ
ของเพิ่นเด้อ พี่ เอ้าไม่เห็น
เรื่องถือแปด
โอ้คือไหลดีครับใช่ปะ
โอ้เชื่อ
ไหนใช่ไหม
ยัง
เดี๋ยวผมจะเอาผ้าฟางให้คุณมา
เดี๋ยวไปถือนี้มันอีก
คุมละ วางไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาคุมทีหลัง
ว่าอะไรนะ
โอ้ย ไป
ไปนั่ง
เอาไปไอ้มันใหญ่
สรุปครับบ่
โอ้ยมันใหญ่กว่าเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาลงมาครับ
นี่เดี๋ยวแล้วไหม
ว่างแนวแบบนี้
เอา
มันต้องตั้ งไว้นี่จะมาไหล
ขอบคุณนะคะ FC
ตั้งจะมาไหล
อ้าวบัวไป
ตั้งมันก็ต้องมีแนวค้ำนะลุง
ไม่มีคนเนาะ
นี่แล้วกับพังเลยนี่เด้
ตั้งแต่นั้น
กับพิงใส่นี่เด้
เออตั้ง
นี่นะคะ
เอามามีส่วนพิง
ช่วยกันช่วยกันนะคะแต่เช้านะคะลุงก็พากันนะคะ
ก็ออกจากนี้ก่อนแน่กลับไปพิง
เก็บของนะคะ
แคบอะไรก็ยังเกิดว่าพิงเซ็ตอยู่ เออเอาไปพิงตะแคงไป ตะแคงใส่ผมน่ะก็ได้แน่อีพวกเอ้ยพิงแต่
เอาไปพูด
ผมมันน่ะ
เดี๋ยวเอามือมาก่อน
<laughs> นี่นะคะ นี่มันกัดแล้ว
โอ้คือผลึกพะโล้แต่หมอ
กัดแล้วกัด
เอามา
โอ้ก็จะผลึกหลายเสี่ยว
แล้ว
มันมาถึงทางไงกลับทาง
ดึงผมออกมาดีๆนะต้องดีๆนะ
ครับโอ้ย
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะพากันเก็บข้าวเก็บของมา
อย่างนี้ พลุกพลุในเสี่ยวเลย
ไว้
เอาพิงไปบัดนี้
ตรงนี้นะคะเผื่อมีงานอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บอกชื่อนี้ถูกใจมากค่ะเฮงเฮงปังปังนะสาวเจ้ย
เอ็นไปนะหมอ
ขอบคุณค่ะคุณนกขอบคุณคุณอะไรเนาะ
เออก็ไหลเลยเว้ย
ไม่มีทองคำอันนึง
อ๋อยังไม่มีแนวคำอยู่
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยพิงหน่อยก็ยังมีแนวคำอยู่